ยกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ นายแพทย์สาธารณสุขอำเภอเมืองสงขลา คุณพันภพอุ่นเขียน ผอ.การกีฬาภาคสี่ค่ะ และตอนนี้นะคะ ทุกท่านก็พร้อมอยู่ด้านทำพิธีตัดริบบิ้นดอกไม้ของเราเปิดงานอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ค่ะ อีกอึดใจเดียวเท่านั้นค่ะพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้วเราก็จะไปทัวร์ถ่ายภาพนะคะ ที่ระลึกกันทั้งหกจุดเลยค่ะ มาแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ ประธานในพิธีก็พร้อมแล้วนะคะ ดิฉันขออนุญาตนับถอยหลังนะคะ จากห้านะคะ เพื่อเป็นสัญญาณในการตัดริบบิ้นร่วมกันในการค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนับไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เชิญค่ะ ช็อตแรกก่อนนะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนถ่ายภาพก่อนได้เลยนะคะ งานมองตรงกล้องกลางทุกท่านเลยนะคะ อ่า ขออนุญาตนับนะคะ ทุกท่านจะได้ถ่ายภาพร่วมกันค่ะหนึ่งสอง มองที่กล้องได้เลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เท่านั้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ระยะห่างของพื้นที่ที่เรายังต้องคงรักษาไว้เช่นกันนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ บรรยากาศกำลังดีเลยนะคะ ท้องฟ้าพระอาทิตย์ตกยามเย็นวันนี้ค่ะ ในยามเย็นอย่างสวยงามค่ะ จุดนี้เว้นระยะห่างได้นะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปที่ซุ้มประตูของเราด้านในยืนได้ Color of the Wind ค่ะ สีสันล่ม ว่าวชายหาดนั่นเองค่ะ ยกมาทั้งสวนเชื่อเลยค่ะว่ามาเช็คอินถ่ายภาพโพสต์ลง Facebook เพื่อนๆต้องเห็นและอิจฉาแน่นอนนะคะ อย่าลืมติดแฮชแท็กของงานด้วยนะคะ Flower Fest เชื่อว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะต้องมีวัยรุ่นจัดเต็มกับชุดหน้าผมมาอย่างแน่นอนเลยค่ะ กับการถ่ายรูปเช็คอินที่หาดสมิหลาแห่งค่ะ หรือเดินเล่นริมชายหาดนะคะ พี่ๆก็พร้อมให้บริการนะคะ สวยงามมากทั้งดอกไม้ทั้งม้า